วัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลาคมค่ะตอนนี้ สองห้าหกแปดตอนนี้คุณลูกเขยกับคุณแม่ยายช่วยกันเทฮอร์โมนนะคะ ใส่จากขวดเล็กไปอยู่ในขวดใหญ่สวัสดีครับคุณสามี
สวัสดีครับคุณภรรยาของผม
<laughs> สวัสดีทุกคนครับ คุณทำอะไรอยู่คะ
ผมเล่นกับ
ฮอร์โมน
ฮอร์โมนไข่
อ่าเล่นกับฮอร์โมนไข่ นี่ค่ะช่วยกันเทค่ะคุณแม่ยายอยู่นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
เหมือนกัน
นี่ค่ะเราช่วยกันเพราะว่าฮอร์โมนไข่ของเราได้เวลาแล้วที่เคยแจ้งไปเนาะเพราะหน้าฝนมันให้ไม่ได้ ต้องให้ช่วงหลังจากเสร็จหน้าฝนเพราะเรายกล่องให้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็อากาศดีดีค่ะฝนลงเม็ดเปลาะแปะเปลาะแปะ นี่ค่ะเทจากขวดใหญ่นะคะเอ้ยขวดเล็กไปสู่ขวดใหญ่ แล้วก็สองท่าน นั่งสบายๆเขย่าขวด <laughs> แล้วก็เทใส่ ขวดใหญ่ส่วนคุณภรรยางานหนักงานช้างค่ะยกแต่ละขวดเนี่ยแล้วก็ไปเทตามต้นไม้ นี่ค่ะ ยกเอ่อเอ่อฮอร์โมนไข่จากขวดใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะขวดใหญ่เนี่ยค่ะขวดห้าลิตร นี่ค่ะแล้วเราก็ จะเอาไปเทที่ต้นไม้ของเราเดี๋ยวพาไปชมนะคะ ว่า เราเทไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้อุ้ยโคกโอ้ตรงนี้เละเละตุ้มเป๊ะเลย นี่ค่ะเทส นี่ค่ะขวดละเนระนาดอยู่นี่ค่ะเทเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอาไปเททุกทุกโคนต้นของเราค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะ มือซ้ายนะคะถือเพราะว่าหิ้ว หิ้วฮอร์โมนด้วยนี่ค่ะ โอเค นี่ค่ะเราก็จะ เอามาเทให้กับต้นไม้ของเราทุกทุกต้นนะคะ ฝั่งนี้อันนี้เราเริ่มให้ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ ฮอร์โมนเรายกมาเราก็จะเทตามรอบขอบ ขอบเอ่อเอ่อ เรียกขอบอะไรนะขอบที่เรานำร่องให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยขอบแบบนี้ค่ะเพราะว่าเวลาฝนตกหรือเรารดน้ำ ฮอร์โมนเราก็จะไม่ไหลเราจะเทแบบนี้เลยค่ะรอบ รอบเลยค่ะเนี่ยค่ะรอบต้น รอบโคนต้นทั้งหมดเลยนี่ค่ะ ส่วนฝั่งนี้เรารดเสร็จแล้วค่ะให้หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะตะยาวไปนู่นค่ะ แนวนี้ให้เสร็จหมดแล้วค่ะเพราะว่าทำตั้งแต่เช้า เพิ่งจะถ่ายวิดีโอเนี่ยค่ะค่ะก็ประมาณนี้ เห็นไหมคะฮอร์โมนของเราเยอะค่ะมีเป็น สองสามร้อยขวดก็ที่ที่ดินของเราสองไร่เนาะ เราก็จะให้ฮอร์โมนทุก ต้นเลยค่ะพืชผักเกษตรของบ้านสวนทรงรัก ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเป็นกล้วยเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เรากำลังออกเครือออกหน่อ ที่เรากำลังแยกหน่อมาปลูกเนี่ยค่ะกำลังออกเครือแบบนี้ค่ะ เราจะเลี้ยงดูเขาด้วยฮอร์โมนไข่สังเคราะห์แสงทั้งหมด เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากดูสิคะ นี่น้องออกเครือแล้วค่ะ อันนี้กล้วยหอมทองนะคะ สวยจริงๆเลยดู ว้าว สวยมากค่ะ คอยดูผลของเขานะคะ ตอนนี้เขากำลัง เอ่อกำลังออกเครือค่ะ แต่ละหวีละหวี อันนี้สุดแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะนี่ สวยงามจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราดูผลนะคะว่างามแค่ไหน น้องได้ฮอร์โมนไข่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ที่ดูแลเอาใจใส่ นี่ค่ะ กล้วยของเราก็สวยค่ะนี่ เห็นไหมคะ นี่ก็กล้วยน้ำว้านะคะ ออกเครือแล้วค่ะ ส่วนหน่อที่เรามีเยอะๆเนี่ยค่ะ เราก็จะขุดแยกหน่อออกมานี่ค่ะ เราก็ปลูก เห็นไหมคะ อันนี้เราเพิ่งปลูกใหม่ เราปลูกใหม่เยอะมากเลยค่ะ โอเค อุ้ย คุณสามีช่วย ช่วยหิ้วมาส่งตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราช่วยเหลือกันน้ำหนึ่งใจเดียวกันจริงๆ ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีเสริมกำลังเรี่ยวแรงลูกด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราจะไม่เหนื่อย เราจะไม่ล้า ฮาเลลูยา โอเคค่ะ นี่ค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจบ้านสวนทรงรักนะคะ พระเจ้าอวยพรทุกท่าน สวัสดีค่ะ ค่ะ เช้าวันใหม่นะคะ วันนี้เราทำฮอร์โมนไข่สังเคราะห์แสงนะคะ ลืมให้ชมตั้งแต่ต้นลืมค่ะ ตอนนี้เราปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยมาให้ดูส่วนผสมทีหลัง เราจะมีส่วนผสมก็จะมีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มีผงชูรส แล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็มีน้ำตาล แล้วที่สำคัญนางเอกของฮอร์โมนไข่ก็คืออ่ะไข่ค่ะ เราเทลงไปแล้วค่ะ ทั้งหมด ห้าสิบ ฟองค่ะในนี้ค่ะ อันนี้ก็คือผงชูรสนะคะ ที่เราใส่ลงไปแล้วเนี่ยค่ะ เยอะมากค่ะ น้ำตาลเราก็ใส่ไปแล้ว คือหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะ เอ่อ น้ำตาล สมมุติเรามีไข่ห้าสิบฟองเนาะพี่น้อง เราก็จะใช้น้ำตาล ห้าสิบช้อน ผงชูรสก็ห้าสิบช้อน แล้วก็น้ำปลาก็ห้าสิบ คือ เอ่อ หนึ่งต่อหนึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวกำลังขอตัวตีให้มันแตกนี่ค่ะ แล้วเรา เราจะต้อง เอ่อ ตี ตีไข่ลงไปแล้วเราก็บีบ เอ่อ เปลือกไข่ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเราไปทำสังเคราะห์แสงเปลือกไข่ เราก็ต้องใช้ด้วยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่ที่ เอ่อ เอ่อ ขวดที่เราเตรียมน้ำไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ ปกติเราก็จะใส่ เอ่อ น้ำปลาร้าด้วยค่ะ แต่วันนี้เราไม่ใส่นะคะ เรามีน้ำปลาแล้ว นี่ค่ะ ก็สามอย่างสี่อย่างค่ะ มีผงชูรส มีน้ำตาล มีน้ำปลา แล้วก็มีไข่ โอเคเนาะ เดี๋ยวจะพาไปชมตอนเอ่อที่เรากำลังจะใส่ลงไปในภาชนะ น้ำที่เราจะทำเอ่อฮอร์โมนไข่สังเคราะห์แสงนะคะ โอเค วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เดือนตุลาคมค่ะ สองห้าหกแปด ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอตัวเอ่อเอ่อเอ่อทำไข่เจียวก่อนนะคะ <laughs> จริงๆมันเหมือนไข่เจียวค่ะ แต่เราไม่ได้เอาไปเจียวค่ะ เราเอาไปทำฮอร์โมนไข่ เราต้องตีไข่ให้มันแตกอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมันจะเหมือนไข่เจียวค่ะ สุดท้ายเหมือนเราจะทานไข่เจียวจริงๆ เพราะส่วนผสมคืออาหารที่เรารับประทานในไข่เจียวเลยค่ะ เพียงแต่เราไข่เจียวเราไม่ใส่เปลือกเนาะ แต่ฮอร์โมนไข่เราต้องใส่เปลือกด้วย ถ้าเราไม่ใส่เปลือกเนี่ยเราเจียวได้เลยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าให้ชมต่อเนื่องนะคะ เมื่อเช้าให้ชมวิธีการทำฮอร์โมนไข่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เราใส่ฮอร์โมนลงไปในขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องค่ะดูสิคะสุดยอดสวยงามมากค่ะ บ้านสวนทรงรักเอ่อเอ่อมีเขาเรียกอะไรนะมีพิธีที่ทำแล้วสุดยอดค่ะทำปุ๊บแดงปั๊บค่ะ พี่น้องเห็นไหมคะ นี่ค่ะ <laughs> แดงหมดเลยค่ะทำปุ๊บก็แดงปั๊บจริง ๆ ค่ะ คุณแม่สองคนช่วยกันเขย่าเมื่อกี้ <laughs> สวัสดีค่ะ เพิ่งจะเขย่าเสร็จเพิ่งจะได้พักเนี่ยค่ะ สุดยอดเลย นี่ค่ะฮอร์โมนไข่บ้านสวนทรงรักค่ะ พืชผักเกษตรของเราอร่อยสุดๆ ก็นี่แหละธรรมชาติล้วนๆเลย นี่ค่ะ ฝีมือค่ะทำปุ๊บแดงปั๊บค่ะ เรามีหัวเชื้อไงคะ เราใส่หัวเชื้อด้วยนี่ค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะคะ เดือนตุลาคมเอ่อประมาณหนึ่งเดือนไม่เกินสองเดือน หรือประมาณสองอาทิตย์ก็แดงแล้วค่ะเอ่อเที่ยวนี้เราทำได้เยอะก็ฮอร์โมนไข่เราเยอะจริงๆ ก็ประมาณขวดเล็กก็สามร้อยสามสิบเจ็ดขวดนะคะ สุดยอดค่ะ ขวดใหญ่ก็มีสามสิบเจ็ดขวด โอ้ขอบคุณพระเจ้า โอ้โห เป็นเลขที่พระเจ้าสร้างโลกเอ่อสร้างโลกหกวัน วันที่เจ็ดพระเจ้าให้พักนี่แหละ ชีวิตเราจะครบบริบูรณ์ฮาเลลูยาเราจะได้พักสงบในพระเจ้าของเรา นี่ค่ะ โอ้โห แดงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ พอเราทำฮอร์โมนไข่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ พอเราเขย่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นฟองแบบนี้ค่ะ เพราะว่าไข่ไงคะ เป็นฟองค่ะเนี่ยค่ะ รอดูนะคะว่ากี่วันเนาะจะแดงแต่ช่วงนี้หน้าหนาวอากาศเย็นก็น่าจะแดงช้านะคะ แต่ถ้าแดงดวงอาทิตย์แรงร้อนมากก็จะแดงเร็วค่ะ ส่วนอันนี้เป็นฮอร์โมน ที่เราทำจากน้ำซาวข้าวนะคะ ที่เห็นตรงนี้ค่ะ แล้วเราใช้เปลือกไข่เนี่ยค่ะ เปลือกไข่ของเรานี่ค่ะ ไข่เป็ด พี่น้องท่านใดสนใจเอ่อเวลาเจียวไข่ก็จะอย่าทิ้งเปลือกนะคะ เราตากแดดเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตากแดดแล้วเราก็มาตำเนี่ยค่ะตำแล้วก็ใส่ผงชูรสค่ะ แค่เปลือกไข่กับผงชูรสค่ะ แล้วเราก็เอามาใส่กับฮอร์โมนไข่เนี่ยค่ะ เออไม่ใช่ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เพิ่งจะทำเห็นไหมคะ น้ำซาวข้าวเราจะเป็นแบบนี้นะคะ พอเราใส่ถ้าเป็นห้าลิตรอย่างนี้นะคะ เราจะใส่ประมาณห้าช้อนค่ะ เนี่ยค่ะห้าช้อน เราใส่ลงไปห้าช้อนแล้วก็เขย่าค่ะ ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ห้าถึงเจ็ดวันนะคะ ก็จะแดงแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำซาวข้าวเลยสุดยอดค่ะ บ้านสวนเราธรรมชาติล้วนๆจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ บ้านสวนทรงรักค่ะ เราไม่มีสิ่งใดที่จะอัปเดตมากมายค่ะ เราก็วนๆกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เพราะเรามีสวนสองไร่ที่เราแค่สองไร่ฮอร์โมนเราก็นี่แหละค่ะสามสี่ร้อยขวดเนี่ยค่ะสองไร่ได้ทุกต้นเลยค่ะ ไม่มีต้นไหนขาดเลยค่ะ นี่ค่ะอย่างสมมุติว่าเนี่ยเห็นไหมคะเอ่อดอกอัญชันเราอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราปลูกเก็บธรรมชาติเราก็ตากแดดของเรา นี่ค่ะ น้องก็ออกดอกแบบนี้ค่ะ เพราะเราใช้ฮอร์โมนไข่สังเคราะห์แสงทั้งหมดค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ดอกสวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ ดอกใหญ่มาก นี่ค่ะ ดอกสวยค่ะนี่ค่ะ สวยงามค่ะ ฮอร์โมนไข่ นี่ค่ะ ว้าว ดอกอัญชันของเราค่ะ สวยสวยค่ะ คุณสามีก็ตัดหญ้าอยู่ทางนู้นค่ะ นู่นค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ค่ะ รอบขอบสระของเรานะคะโอนามูบังชูฮัลโหล stop stop ดื่มกาแฟครับ พอแล้ว เดี๋ยวเราอาบน้ำโอเค stop please โอเคค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ บ้านสวนทรงรักค่ะ โอ้ยปลาน้อยมาอีกแล้วเต็มไปหมดเลย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศสุดยอดค่ะ เห็นไหมคะ ลม ว้าว สุดยอดค่ะ ให้ชม นี่ค่ะ อู้ยลมเย็นสบายมากเลย โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ